กดค้างนะครับ กดปุ่มล่างด้านล่างค้างไว้นะครับ
ใช่กดค้าง ให้มันเป็นแดงงี้ก่อน
ให้เป็นแดงนี้กด
พอแดงแล้วใช่ไหม
เอามือออกนะครับมาแดงแล้วก็เอามือออก
แล้วพอทีนี้เราก็กดปึ๊บ
แล้วก็ ปึ๊บหนึ่งครั้งเร็วๆได้นะครับใช้ไปแล้วเสียงมันหายสามารถทำได้ใช่ไหม
แล้วก็ขึ้นไปบน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามานะครับเปิดปิดเสียงนะครับ PCX นะครับ2020 นะครับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างพลบางวันนะครับ แนะนำนะครับวิธีใช้นะครับว่าเราปิดยังไงเปิดยังไงนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้นะครับ
ใช่
หรือว่าท่านใดนะครับ ใช้ไปแล้วเสียงมันหายสามารถทำได้ใช่ไหมช่างพลบางวัน
ใช่ครับถ้าเสียงหายสามารถทำตามได้เลยครับ
อ่ะโอเค ให้ปิดเสียงเตือนก่อนช่างพลบางวัน
ครับ
เวลาปิดเสียง
อันนี้
เตือน
เวลาเราหมุนใช่ไหมมันจะมีเสียงดังปี๊ดปี๊ดใช่ไหมแต่บางคนอยากให้เงียบใช่ไหม
โอเคโอเค อยากให้เงียบนะครับเพื่อจะได้หนีออกจากบ้าน
อ่า
ใช่ไหม
คนจับไม่ได้
โอเคลองดูนะครับ
แม่บ้านจับไม่ได้
ดูรีโมทนะครับรีโมทจะมีทั้งหมด3ปุ่มนะครับ
อ่า
ก็จะมี
ครับ
ตัวบนนะครับเรียกตำแหน่งรถนะครับ ตัวที่2ล็อกปลดล็อกนะครับ
อ่า
ตัวที่3นะครับ สามารถใช้ปิดเสียงเปิดเสียงที่เราจะพาไปดูนี่เอง
ครับ
โอเค ตามนั้นนะพล
อ่า
เวลาปิดนะช่างพลแนะนำเลย
กดให้มันเป็นแดงก่อนครับ
กดค้างนะครับ กดปุ่มล่างด้านล่างค้างไว้นะครับ
ใช่กดค้าง ให้มันเป็นแดงงี้ก่อน
ให้เป็นแดงนี้กด
พอแดงแล้วใช่ไหม
เอามือออกนะครับมาแดงแล้วก็เอามือออก
แล้วพอทีนี้เราก็กดปึ๊บ
แล้วก็ ปึ๊บหนึ่งครั้งเร็วๆ
แล้วก็ขึ้นไปบน
อ๋อ
เดี๋ยวอันนี้คือไม่ทันละอันนี้คือไม่ทันที่มันขึ้นเขียวเมื่อกี้คือไม่ทัน
เอาใหม่
กดแช่ แล้วก็
ปึ๊บ
เนี่ย
อ๋อให้ไวเลยใช่ไหมให้เป็นแดง
ใช่ ครับ
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวลองหมุนดูช่างพลเป็นไงเราทำแล้ว
เนี่ย เดี๋ยวแล้วก็กดเขียวขึ้นก่อน
แต่ เวลาเราต้องกดล่างเป็นเขียว
กดเขียวขึ้นก่อน
ให้คืนเป็นเขียวก่อนนะครับถึงจะทำไง
ครับ ไม่มีเสียงแล้วเห็นไหมครับ
นี่ เฮ้ย คนหล่อ ช่างพลเก่งเหรอวะ นี่นะครับเงียบแล้วนะครับเงียบกริบเลยนะครับเมื่อกี้ดังอยู่เลย
อันนี้เงียบ ใช่
เราอยากให้ดังช่างพลแก้ไหม
แต่ของ บางคน เงียบใช่ไหมแต่จะทำให้ดังคืนก็
ใครเงียบอยากให้ดัง
ครับทำเหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่าเห็นหลายๆคนเป็นเหมือนกันเนาะช่างพลเนาะเพราะว่าเวลาใช้ไปมันมีอะไรกดทับรีโมทใช่ไหม
ครับ ใช่เวลาเรากดเนี่ยกดปิดเปิดแบบอย่างเงี้ยบางที
บางทีเราอยากเปิดหรือว่าเราอยากให้มีเสียงเนาะ
เราก็กดเป็นแดงเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับ กดด้านล่างนะครับโอ้ย
ใช่
ด้านล่างเป็นสีแดงนะครับ
ครับก็กดจาก
กูพูดภาษาโคราชสะบอกูนี่เหรอ
กดจากเขียวเป็นแดงเหมือนเดิมเนี่ยครับแล้วทีนี้เราก็กด ค้างไว้แล้วก็
กดไว้นะครับค้างไว้
อันนี้ไม่ทัน
ไม่ทันนะครับ ต้องทันนะครับ ต้องจวดนะครับ
เราก็ กดค้างไว้แล้วก็ขึ้นไปเลย นี่กระพริบแล้วเนี่ย
ถ้ากระพริบแดงคือทันนะครับเราลองหมุนดู
แล้วก็กดเป็นเขียวคืน
แล้วผมเขียวแล้วก็กดลองเปิดหมุนดูไอ้ มันเท่อย่างนี้นี่เองยังวนเนาะรีโมท
ครับ
smart key นะ
ใช่
แล้วปิดสัญญาณเตือนดิ
ปิดสัญญาณเตือน
หายไหมลองกดดูดิ เรากดด้านบนเป็นแดงนะลองดูนะครับ
อ่า สัญญาณเตือน นั่นหาย
เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันช่างพล เนี่ยปลดปิดสัญญาณตัวนี้ได้ไหมช่างพล อ๋อนี่ก็ทำได้แล้วนี่กดตัวบนใช่ไหม
ก็ปิดแล้ว
อ๋อให้กดตัวบนค้างนะครับถ้าเราอยาก
กดตัวบนค้าง
ปิดสัญญาณเตือนนะครับตัวนี้นะครับให้เรากดตัวบนค้างนะครับแต่สัญญาณยังทำงานอยู่เลยเห็นไหมมีไฟกระพริบ
ใช่ ก็กดค้างไงแดง
อ๋อง่ายๆเลยเนาะเวลาปิดเสียงเนาะ
แค่นั้นแหละ
แต่ส่วนมากที่มันเขาจะเจอกันก็คือนี่ครับ ตัวนี้นะครับเสียงมันหาย
ใช่ เวลาหมุนเตาแก๊สเสียงมันหาย
เราก็คิดว่ารถมีปัญหาใช่ไหม
ครับ แต่แบบ
แล้วตัวโลกลางนี่
การขโมยไง
เราปิดได้ไหม
สัญญาณการขโมย
อันนี้ถามโดยแบบไม่เคยลองเหมือนกันไม่เคยลองนะครับอันนี้ก็เลยลองถามดูนะครับเผื่อช่างพลจะรู้ไง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อถ้าเราอยากเปิดเรากดถ้าเราอยาก กดเปิดเสียงสัญญาณเตือนนะครับ ของรถใช่ไหมที่ดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดสัญญาณเตือนขโมยอ่ะให้เรากดตัวบนค้างไว้ นะครับ ไม่เป็นเขียวเลย ประมาณนี้นะช่างพลเนาะ
ครับผม
ก็ถ้าใครอยากปิดเสียงตัวนี้นะครับให้กดตัวนี้ค้างไว้นะครับให้เป็นแดงก่อนนะครับแล้ว
ให้เป็นแดงก่อน
เรากดปุ๊บเรากดบนไวๆกด
ใช่ นี่ก็ แล้วก็
ลองมากดดูนะครับ
พี่กดเขียวให้ก่อน
ลองดู
เงียบแล้วนี่คือ
มันง่ายอย่างนี้นี่เองนะครับเผื่อใครนะครับ
เตาแก๊ส เงียบแล้ว
ถ้าใครอยากเปิดนะครับกลับคืนเราก็กดเป็นแดงก่อนนะครับเปิดแดง
อ่า
แล้วกดปุ๊บเรากดบน
ใช่
อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะครับก็อยากให้ช่างพลมาแนะนำนะครับ
ไวๆ นี่ก็ดังแล้วดังเหมือนเดิมแล้ว
โอเคใช้ได้แล้วนะครับเผื่อใครเสียงหายก็ลองทำตามนี้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณช่างพลบางวันด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามน้องด้วยนะครับวรพลหลับลำหรือว่าช่างพลบางวันนะครับไปพิมพ์หาใน Facebook ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมวาง ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับว่าเผื่อใครอยากมีอะไรปัญหานะครับเกี่ยวกับ การซ่อมรถนะครับหรือว่ารถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดเดินเบาไม่ได้ปรับโหมดอะไรพวกนี้ครับลองโทรทักสอบถามน้องมาได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด สับตะไคร้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ